โอเค นี่ก็บรรยากาศตรงนี้ก็เป็นช่วงอ่าพัทยากลางนะครับ ชายหาดพัทยากลางก็จะมีไฟตรงนี้ก็ให้แบบเป็นสีสันเนาะ คนมาถ่ายรูปกันนะครับ ตอนนี้กระบ่าวแจ็คก็จอดรถมาถ่ายรูปตรงนี้ด้วย นะครับ อันนี้ X-Max นะครับ X-Max ของบ่าวแจ็คนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ค่อยเดินทางไกล ก็รถสภาพของบ่าวแจ็คนี้ก็ยังใหม่อยู่นะครับท่านผู้ชม สีดำนะครับ หล่อๆเท่ๆครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คก็ออกมาจาก ตรงนี้แล้วมาถนน สายสองพัทยาใต้นะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มืดครึ้มเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งทุ่มนะครับ
บ่าวเหนือแจ็คพาตลอน คลิปหลากหลายไลฟ์สไตล์ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ บ่าวเหนือแจ็คพาตะลอน ไทยแลนด์ ทำทำทำ ครับ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบสามนาทีนะครับท่านผู้ชม อ่าบ่าวแจ็คก็จะ พาท่านผู้ชมมาดู เมืองพัทยาเนาะณช่วงนี้เนาะอัปเดตนะครับท่านผู้ชมมาอัปเดตให้ท่านผู้ชม อ่าก็อยากจะมาเอาบรรยากาศณช่วงนี้วันนี้วันที่อากาศตอนนี้ก็สามสิบสององศานะครับ ก็ถือว่าไม่เย็นนะครับร้อนนะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะพาท่านผู้ชมอ่าเลาะไปที่พัทยาเหนือเนาะไปสายพัทยาเหนือก่อนถนนพัทยาเหนือแล้วก็ลงไปชายหาดแล้วก็เลาะไปที่พัทยาใต้ แล้วก็เลาะมาสายสองเนาะเอาย่านธุรกิจเนาะท่านผู้ชมเนาะย่านธุรกิจอ่า ในพัทยาเนี่ยแหละครับเรามาดูด้วยกันเนาะครับว่าบรรยากาศณตอนนี้มันเป็นยังไงนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้บ่าวแจ็คก็ทำให้อ่า เอฟ ซี ด้วยนะครับ เอฟ ซี บอกว่าอยากจะเห็นบรรยากาศ เมืองพัทยาณตอนนี้นะครับบ่าวแจ็คก็จัดให้นะครับไม่รอช้านะครับขอบคุณนะครับที่แนะนำเนาะแนะนำว่าอยากจะดูตรงไหนตรงไหนบ่าวแจ็คก็จะได้ทำคลิปให้ท่าน ผู้ชมได้ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับตอนนี้บ่าวแจ็คก็จะเข้าไปตรงถนนพัทยาเหนือนะครับ อากาศสามสิบสององศาแต่ก็ไม่ได้ร้อนนะเนี่ยก็ขับรถสบายๆนะครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดระวังทางขวา ครับถนนพัทยาเหนือนะครับ นี่โล่งลึโล่งลืด <laughs> เนี่ยครับอ่าเคอร์ฟิว ก็ยังมีอยู่นะครับสามทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ยังขับรถได้อยู่แต่ก็การ์ดอย่าตกนะครับอย่าตก อย่าประมาทนะครับแต่ละคนแต่ละคนเนาะ ก็ขับรถไปเรื่อยๆก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ วันนี้บ่าวแจ็คเอา X-Max มานะครับเอา X-Max มาขับมาเปลี่ยนบรรยากาศการขับรถด้วยเนาะ เกียร์ออโต้ X-Max สามร้อยครับ สามร้อยซีซี ขับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นี่มันก็สับเกียร์เนาะ แบบอ่า X-Max นี่มันกับแบบออโต้มันก็สบายคนละแบบ มันก็ขับม่วนคนละอย่างคนละแบบ ถ้าถามให้บ่าวแจ็คอ่าชอบแบบไหนนะบ่าวแจ็คก็ชอบทั้งสองแบบอะครับ เพราะว่า บ่าวแจ็คไม่ได้เดินอะเออ <laughs> อย่างน้อยก็ได้ขับเนาะไปถึงจุดปลายทางได้ นี่ครับ X-Max สีดำบ่าวแจ็คชอบสีดำอะครับออกดำๆโทนดำเนาะมันแลดูแบบเข้มข้น อ่า อ่าอะไรอะคมดีอะคมเฉียบเงี้ย ตรงนี้ก็คือสี่แยกพัทยาเหนือนะครับ
ถึงแล้วถึงแล้วบรรยากาศที่นี่นะครับ พัทยาเหนือชายหาดพัทยาเหนือนะครับ เวลาช่วงนี้นะครับก็จะมีคนแถวแถวเนี่ยครับประชาชนแถวนี้นะครับ ออกกำลังกายกันนะครับ เดี๋ยวเบาเจ๊กจะหาที่จอดก่อนนะครับ หาที่จอดเพื่อที่จะเก็บภาพเก็บมุมสวยๆตรงชายหาดมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ตอนนี้กระบ่าวแจ็คก็จอดรถมาถ่ายรูปตรงนี้ด้วย นะครับ อันนี้ X-Max นะครับ X-Max ของบ่าวแจ็คนี้ แล้วก็รถบ่าวแจ็คก็ติดสติกเกอร์ช่อง YouTube บ่าวเหนือแจ็คพาตลอนไทยแลนด์นะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับเมืองพัทยาตอนนี้นะครับ ก็ปกติรถมันจะคึกคืนเนาะถ้าเป็น วันที่ว่าไม่มีโรคโควิดอะไรเนี่ยแถวนี้ก็เยอะไปหมดเต็มไปหมดเลยนะครับและชายหาดก็จะเต็มไปหมดเลยนะครับ คือ เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะไปเก็บชายหาดให้ท่านผู้ชมดูก่อน
เนี่ยครับท่านผู้ชม ชายหาดเมืองพัทยาเรา นี่ ก็ตอนนี้ก็จะทุ่มแล้วมั้งครับท่านผู้ชมก็มาเก็บบรรยากาศให้ ได้พอเนาะเนี่ยเนี่ย อยู่ห่างๆคนไปก่อนช่วงนี้ เราอยู่ห่างกันตั้งหลายเมตรก็ปลอดภัยนะครับแต่ยังไงยังไงก็อย่าลืมนะครับใส่กาดนะครับใส่แมสนะครับปิดจมูกให้เรียบร้อยไม่ต้องเอาสำลีอุดจมูกนะครับ <laughs> ถ้าอุดจมูกนะสำลีอุดจมูกอุดหูนี่นะแสดงว่าเป็นซอมบี้ใช่ไหมซอมบี้ใช่ไหมเป็นผีดิบใช่ไหมคนตายนั่นแหละไอ้แจ็คคิง <laughs> เดี๋ยวถอดหมวกกันน็อกกันคนแถวนี้เขามอง ว่าไอ้หานี่นะใส่หมวกกันน็อกแล้วทำไม มาเดินชายหาด ไหนมาชายหาดแล้วไหนไหนมาชายหาดแล้วเราไปดูน้ำทะเลกันเนาะ ไปดูน้ำทะเลว่ามันจะเค็มไหม <laughs> ถุย มันก็เค็มนั่นแหละเออ เนี่ยชายหาดนะก็โอเคอ่ะ อุ้ยน้ำใส น้ำทะเลใสด้วยครับโอ้โห สุดยอดบักเกเตดสุดยอด สุดยอดอะไรดีวะ โอ้โห เดี๋ยวเราขับรถไปทางพัทยาใต้ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆวันนี้ขับเลาะไปเรื่อยๆในพัทยาเรานะครับ ก็ ทุกคนทุกคนเข้ามาเขาก็ปิดแมสกันก็โอเคเลยนะครับ ไปต่อไปต่อ
เนี่ยครับมันก็จะมีประมาณเนี่ยมันก็จะอารมณ์แบบนี้ประมาณนี้เนาะครับ บาร์เบียร์ทุกอย่างเนาะ มันก็ อึมครึมอะครับ แสงสีก็ลดน้อยลงนะครับ ตอนนี้ก็ หกโมงสามสิบเก้านาทีนะครับ อือหือ ก็พูดถึงนะก็ ยังดีกว่าตอนนั้นเนาะตอนนั้นที่เบาแจ็คมานะไม่เห็นคนเดินเลยนะครับแต่มาช่วงนี้นะครับอ่ารู้สึกว่าคนอ่ะ เขาจะป้องกันตัวเองดีขึ้นนะครับระมัดระวังดีขึ้นเนาะ ก็ โอเคอ่ะถ้าต่างคนต่างช่วยกันระมัดระวังนะมันก็จะทำให้ ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ ตรงนี้ก็เข้าโซนพัทยาใต้นะครับตรง Walking Street นี้ไม่รู้ว่า ไม่ต้องเข้าไปนะเพราะว่าเบาแจ็คไปมาแล้วอ่ะ ใช่ไหม ก็ขับไปก็ได้ในในมาแล้วเนาะ ไม่รู้สายสองจะได้ไปเก็บภาพหรือเปล่าก็มาเก็บตรงชายหาดตรงนี้ให้ดูไปก่อนก็แล้วกัน แต่ตรงไอ้ตรงแหลมบาลีไฮอ่ะมันก็ต้องมีอ่าคนมาออกกำลังกายเยอะอยู่แล้วเพราะว่าคนเข้ามาเล่นไอ้พวกไอ้ กิจกรรมล้อโรลเลอร์เบดสี่ล้ออ่ะเออสเก็ตบอร์ดอ่ะ ก็คนเยอะอยู่ หรือว่าท่านผู้ชมจะไปดู ถ้าไปดูนะบ่าวแจ็คจะจัดให้เลยนะครับ เข้าไปดูก็ได้เนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยออกสายสอง นี่ Welcome to Pattaya Walking Street นะครับ โอ้โห บรรยากาศอย่างนี้ <laughs> มันก็ผลกระทบทุกที่แหละมันเจอผลกระทบทุกที่แหละ นี่แหละครับ ก็เดี๋ยวถึงเวลาเคอร์ฟิวมาเราก็กลับบ้าน เราก็อยู่ในตัวจังหวัดเราเราไปจังหวัดอื่นเราก็ต้องขอเรื่องทำเรื่องเนาะ แต่ถ้าเราไม่จำเป็นเราก็ไม่ไป เราก็ทำคลิปอยู่แถวๆนี้แหละ เนี่ยเอ้ยมันอย่างจะอี้นี่ <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้แป๊บหนึ่ง ถ่ายตรงนี้แป๊บหนึ่ง เงียบเหงา เงียบเหงาขนาด นี่อะ ไปต่อ ขับตรงไปก็ไปแหลมบาลีไฮ ก็ช่วงนี้เนาะ อ่า ก็มันเป็นแบบเนี้ย มาแหลมบาลีไฮเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวขับรถวนสักแป๊บหนึ่ง เขานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะย้อนกลับตรงนี้มาถ่ายรูปอ่า สักหน่อยนึง ตรงป้ายใหญ่ๆครับ เนี่ยตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ก็สวย แถวนี้นะคนนิยมมาตกปลากันเต็มเลยอ่ะ โหดูท้องฟ้าดิ ท้องฟ้าสวยอ่ะ ครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คก็ออกมาจาก ตรงนี้แล้วมาถนน สายสองพัทยาใต้นะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มืดครึ้มเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งทุ่มนะครับ เป็นเมืองอ่าจุดแถวนี้ก็เป็นย่านธุรกิจเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้อ่าถ้าใครได้เช่าเนาะก็ลำบากขนาดเลย เช่าตึกเช่าสถานที่ธุรกิจเนี่ยลำบากมาก เออมันถึงลำบากทุกคนนั่นแหละอืมตรงนี้ก็พัทยาใต้เนาะถนนพัทยาใต้สี่แยกตรงเนี้ย อันนี้ก็สายสอง เหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นบาร์เบียร์เยอะๆก็มีนะครับพวกแถวนี้นะ
ครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดมาโดยตลอดนะครับขอบคุณกำลังใจทุกคลิกทุกคลิกเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คกลับบ้านก่อนแล้วเนอะกลับบ้านแล้วจะปิกบ้านแล้วเนอะครับขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามีอย่างคอยติดตามเนอะครับอ่ะอ่ะอ่ะอย่าลืมกดติดตามด้วยเนอะ